สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับครูได้นำเสนอเกี่ยวกับการทำ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรทำขึ้นมาได้อย่างไรนั้นท้ายคลิปนี้ครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับแต่วันนี้ส่วนที่ครูจะนำมานำเสนอพี่น้องทุกท่านก็คือครูได้ทำเชื้อราเปรียบเทียบไว้2อย่างครับ นี่ครับ อย่างหนึ่งก็คือเป็นเชื้อราที่ทำจากหัวเชื้อ แล้วก็เพาะจาก ข้าวกึ่งดิบกึ่งสุกนะครับอีกส่วนหนึ่งคือ เอาเชื้อสดที่ได้มาขยายต่อเป็นเชื้อขยายเราจะมาดูกันว่า มันทำได้ไหมปรากฏว่ามันก็ทำได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับให้สปอร์สีเขียวอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็จะให้เป็นเส้นใยสีขาวคลุม พื้นที่ออกมาอย่างนี้นะครับดูเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าลักษณะของ ทางกายภาพนั้นเป็นอย่างไรเปรียบเทียบลักษณะทางกายภาพนะครับก็จะเห็นเชื้อที่เป็นเชื้อสดที่ได้จากการขยายจากหัวเชื้อก็จะเป็นสีเขียวปนสีขาวนิดๆซึ่งเป็นสีของข้าวสุกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นเส้นใยนะครับเป็นเส้นใยชัดๆเลยนะครับแต่สิ่งที่อยากรู้ต่อไปก็คือ2อย่างนี้จะให้ตัวของสปอร์ของไตรโคเดอร์มานั้นเหมือนกันหรือเปล่านะครับดูทางกายภาพแล้วก็ไม่น่าจะเหมือนกันหรอกแต่ว่านี่ก็เป็นเชื้อที่เป็นเชื้อแก่แล้วนะครับพอเขาจากตรงนี้พอเขาแก่แล้วเนี่ยเขาก็จะมาเป็นตัวนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วอายุเขานั้นเท่ากันนะครับ วิธีการทดสอบของครูวันนี้ก็จะครูจะใช้น้ำนะครับเป็นตัวดึงเอาสปอร์ออกมานะครับ2ส่วน เท่าๆกัน และอีกกระมังหนึ่งก็ใช้น้ำจำนวนปริมาณเท่ากันครับเพื่อที่จะทดสอบเชื้อนี้ว่าจะให้สปอร์ออกมาเป็นสีขาวอย่างนี้หรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือคุณจะนำเชื้อสดที่ได้นำมาแช่ลงไปในน้ำ ทั้งหมดเลย เรามาดูตัวนี้ก่อนจริงๆตัวนี้เราเคยเห็นกันแล้วเพราะว่าครูได้นำเสนอแล้วว่าเวลาจะนำไปใช้เนี่ยใช้อย่างไรก็ลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับก็จะขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเราจะเอาสปอร์ออกจากเมล็ดข้าวที่เราใช้เลี้ยงเชื้อใช้ในการเพาะเชื้อนะครับก็โดยวิธีการขยำแบบนี้นะเพื่อให้สปอร์เขาหลุดออกจากเมล็ดข้าว เราดูทีละส่วนดีกว่านะครับเราได้น้ำสีเขียวประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาตะแกรงมาลองนะครับเพื่อไม่ให้กากของข้าวนั้นตกลงไป นี่นะครับเราก็จะได้น้ำสีแบบนี้นะ ตรงนี้ดูไม่ชัด เราก็จะกรอกใส่ขวด มีบางส่วนที่หายไป น้ำในส่วนที่หายไปนี้มันก็จะไป อยู่ในข้าวนี่แหละนะครับ ก็ได้เท่านี้ ทีนี้จะเห็นสีชัดเจนขึ้นเป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ดูกันอีกขวดหนึ่งนะครับ เอามาตรงนี้ก่อน ทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการเพาะเชื้อเอาไว้ อายุเท่ากันนะครับ แต่ว่าอายุของเชื้อนั้นอาจจะไม่เท่ากัน เพราะเนื่องจากว่าอันนี้เป็นเชื้อที่ใช้นำมาขยายอีกตอนหนึ่งนะครับ แค่ตัวนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ให้สีเขียวเหมือนกับการขยายจากหัวเชื้อ แต่ก็มีสีเขียวบางๆนิดๆ เพราะเนื่องจากว่าเชื้อตรงนี้มันแก่แล้วนะครับ แก่แล้วก็คือพร้อมที่จะขยายเพื่อไปกิน เชื้อราตัวอื่นแล้วทีนี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นปรสิตคือจะใช้วิธีคุมพื้นที่ พวกนี้เขาขยายตัวได้เร็วมากนะครับ ตรงนี้จึงเป็นข้อพิสูจน์ทราบได้ชัดเจนนะครับว่าที่เขาบอกว่าไม่ควรเอาเชื้อไปต่อเชื้อนี่ครับออกมาเป็นสีแบบนี้เลย แต่ถามว่ามีจำนวนของสปอร์มากไหมมันก็มีมาก แต่ส่วนที่ตายไปแล้วมันก็มี แล้วก็ส่วนที่กำลังทำงานอยู่ มันก็ยังมีอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากรอง เอากากออก หมาเห่า <laughs> เป็นธรรมดา จะอัดคลิปทีไรหมาเห่าทุกที จากนั้นก็เอา ขวดมา ชัดเจนนะครับทีนี้เอามาเปรียบเทียบกันเลย จากการสังเกตตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเชื้อราที่เราขยายจากหัวเชื้อนั้น จะให้สปอร์สีเข้มเป็นเขียวเข้มเลยนะครับ ส่วนเชื้อราที่เราได้จากการขยายหัวเชื้ออีกครั้งหนึ่งนั้น จะให้สีเขียวจางๆ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งของสปอร์นั้นได้แปรสภาพมาเป็นเส้นใยไปแล้วนะครับ ซึ่งเส้นใยนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่จะมาทำ อันตรายกับพืชของเรานะครับ ถามว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมในขวดนี้ ก็นำไปใช้ได้แต่ประสิทธิภาพของมันจะลดลง ตามกาลเวลานะครับ ท่านจึงถามว่า ขวดนี้นำไปใช้ได้เลยไหมใช้ได้เลยครับ ส่วนวิธีการใช้นั้นครูได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาเชื้อมาทำเป็นเชื้อน้ำแล้วเนี่ยเวลาจะเอาไปขยายต่อนั้น เราจะต้องไปขยายต่อในรูปแบบของเชื้อไตรโคเดอร์มาแบบน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครูจะนำเสนอวิธีการต่อเชื้อโดยใช้แบบน้ำนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปครับ